ทีนี้ถ้าในส่วนของอสัมโมหะสัมปชัญญะเนี่ยนะในการพิจารณาจักขุนั้นไม่ใช่ พิจารณาอย่างเดียวใช่ไหมท่านแสดงไว้พิจารณาแปดใน ในที่หนึ่งที่เราว่าไปแล้วคืออะไรบ้างพิจารณาจักขุโดยอสัมโมหะสัมปชัญญะก็คือ พิจารณาโดยการปฏิเสธว่าไม่ใช่สัตว์นะที่เห็นอาศัยจักขุเลยจิตเห็นเกิดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งในทำกิจเห็นเลยไม่มีสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งไปทำหน้าที่เห็นในนั้นเลยเนี่ยนะ ทีนี้ในยที่สองก็การเห็นนี้ประกอบไปด้วยจักขุทวารวิถีเนี่ยนะก่อนผู้ที่จะเจริญอสัมโมหะสัมปชัญญะต้องรอบรู้ในจักขุทวารวิถีเป็นอย่างดีเนี่ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าพิจารณาโดยมูลปริญญาเนี่ยนะทีนี้ต่อไปพิจารณาโดย อาคันตุกะเนี่ยนะอาคันตุกะก็หมายถึงว่าในขณะจิตเห็น จักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะไม่มีราคะโทสะโมหะเกิดเพราะฉะนั้นชวนะก็ไม่ควรที่จะไปมีราคะโทสะโมหะอะไรอันนี้พิจารณาเหมือนกับอาคันตุกะคือแขกที่จรมา ทีนี้ถ้าพูดโดยตาวะกาลิกะล่ะโดยความเป็นของชั่วคราวของชั่วคราวนี่นะจิตเห็นก็ชั่วคราวใช่ไหม สัมปติชนะก็ชั่วคราวสันติรณะก็ชั่วคราวโวทัพนะก็ชั่วคราวชวนะดวงที่หนึ่งเป็นต้นไปก็ชั่วคราว เมื่อกี้พูดถึงตาวะกาลิกะคือเป็นของชั่วคราวไปแล้วทีนี้ต่อไปนัยยะที่สี่คือ พิจารณาโดยความเป็น อะไร ข้อหนึ่งไงไม่ใช่อัตตาไม่ใช่สัตว์สอง มูลปริญญาสามอคันตุกะสี่ตาวกาลิกะห้าขันธ์ แถวนี้นี่มีความสำคัญมากที่แสดงบ่อยซ้ำเนี่ยนะเนื่องจากว่าถ้าเข้าใจดีสักทวารเดียวนะทวารอื่นไม่ยากเนี่ยนะถ้าเข้าใจทวารตาดีเนี่ยหูก็นัยยะเดียวกันนั่นแหละแค่หมุนไปตามนั้นเท่านั้นเองเนี่ยนะ ถ้าโดยขันเนี่ยนะ จักขุเป็นรูปขันธ์ สีก็เป็นรูปขันธ์จักขุกับสีเกิดจักขุวิญญาณจักขุวิญญาณนั้นเป็น เป็นวิญญาณขันธ์ จักขุรูป เกิดจักขุวิญญาณธรรมะสามอย่างประชุมกันเนี่ยนะเป็นภาษาภาษานี้เป็นขันธ์อะไร เป็นสังขารขันธ์เนี่ยนะภาษาเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นเวทนาขันธ์เนี่ยนะเมื่อรู้สึกในสิ่งใดก็จักจำหมายในสิ่งนั้นเนี่ยนะ อันนั้นเป็น สัญญาขันธ์นั้นขันธ์ห้าก็ประชุมพร้อมนะที่เห็นเนี่ยก็คือการประชุมของขันธ์ห้าแต่เนื่องจากปุถุชนทั้งหลายผู้ไม่ได้สดับไปสำคัญขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะอย่างใดอย่างหนึ่งโดยความเป็นอัตตาขึ้น ไปสำคัญหรือเข้าไปเพลิดเพลินในขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะด้วยอำนาจตัณหามานะทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น ทั้งๆทที่ รูปขันธ์คือจักขุก็เกิดจากปัจจัย สีก็เกิดจากปัจจัยจักขุวิญญาณก็เกิดจากปัจจัยจักขุสัมผัสจักขุสัมผัสชาเวทนา ก็เกิดจากปัจจัยเนี่ยนะ เจตนาก็เกิดจากปัจจัยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เกิดจากปัจจัยเนี่ยนะการพูดถึงบอกบอกว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากปัจจัยเนี่ยพูดเพื่ออะไร พูดบอกเออแต่ละอย่างแต่ละอย่างเหล่านี้เนี่ยนะเกิดจากปัจจัยนะถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือสัพเพสัตตาหารถิติกาเนี่ยนะไอ้คำว่าสัตว์ก็คือจักขุรูปจักขุวิญญาณผัสสะเวทนานั่นแหละเรียกว่าสัตว์แต่ละอย่างนี้เรียกว่าสัพเพสัตตาหารถิติกาเนี่ยนะ ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ดำรงอยู่ได้ด้วยปัจจัยนะ ถ้าพูดถึงบอกว่าสิ่งทั้งหลายที่ดำรงอยู่ด้วยปัจจัยเนี่ยถามว่าสิ่งนั้นเนี่ยเที่ยงไหม มีความคงทนในสิ่งเหล่านั้นไหมไม่มีการคงทน ไม่มีการคงทนเลยแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยนะก็แตกดับทำลายไปปุถุชนทั้งหลายผู้ไม่ได้สดับก็มัวกำหนัดขัดเคืองแล้วก็ลุ่มหลงในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นี่เอง ทีนี้มาขึ้นในต่อไปว่าจักขุเนี่ยเป็นจักขวายตนะนะคือ จักขุบวกอายตนะนี่นะเรียกว่าจักขวายตนะ เขาบอกว่าที่สืบต่อของจิตและเจตสิกเนี่ยนะคือจักขุ อายตนะเนี่ยแปลว่าเป็นที่สืบต่อเป็นที่ประชุมของจิตและเจตสิกเป็นที่สโมสรเป็นที่รวมเป็นที่เกิดของจิตเจตสิกเพราะฉะนั้นจักขุเป็นจักขายตนะจิตเจตสิกเลยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจักขุอันนั้นเป็นจักขายตนะ รูปก็ชื่อว่ารูปายตนะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจิตเจตสิกเนี่ยนะถ้าไม่มีรูปคือรูปายตนะจิตเจตสิกก็เกิดไม่ได้ในทวารนี้ การเห็นก็เป็น มนายตนะเป็นอายตนะเป็นที่ต่อเป็นที่ต่อให้อะไรเป็นที่ต่อให้เกิดจิตดวงต่อๆไปเป็นต้นเนี่ยนะมนายตนะเนี่ยเป็นอนันตระปัจจัยแก่จิตอย่างอื่นด้วย แล้วก็สัมปยุตธรรมทั้งหลายคือเวทนาเวทนาเจตสิกนะ เพราะว่าในจักขุวิญญาณนี้ประกอบด้วยเจตสิกเจ็ดดวงด้วยกันนะคือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์และมนสิการอันนะเจตสิกแต่ละอย่างเหล่านั้นก็เป็นธรรมายตนะเป็นเครื่องต่ออย่างอื่นอีกมหาศาล ยกตัวอย่างเนี่ยนะผัสสะนี่มันต่อให้เกิดอะไรบ้าง ผัสสะต่อให้เกิดเวทนาใช่ไหมธรรมายตนะคือผัสสะต่อให้เกิดเวทนา ถ้าธรรมายตนะคือเวทนานะต่อให้เกิดอะไร ต่อให้เกิดตัณหาถ้าธรรมายตนะคือเจตนาเนี่ยต่อให้เกิดอะไร ก็ต่อให้เกิดอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะสัญญาเนี่ยต่อให้เกิดอะไรต่อไปอีกงั้นแต่ละอย่างเนี่ยเป็นอุปนิสัยมันสืบสังสารวัฏสืบเนื่องกันไปลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นจักขุกับรูปจิตเห็นเกิดผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาแต่ละอย่างสังสารวัฏก็สืบเนื่องเป็นไปลักษณะนี้อันนี้เราพูดถึงสังสารวัฏในขณะสั้นๆแต่ไอ้สั้นๆอย่างนี้ถ้ามาต่อเข้ายาวไหม ก็ยาวเนี่ยนะของเล็กๆน้อยๆถ้ามาต่อกันเข้าก็ยาว ถนนที่เราใช้กันเดินเนี่ยนะเฉพาะถนนคอนกรีตนะที่จริงอ่ะทรายเม็ดนิดเดียวนะ ใช่ไหม ทรายเม็ดไม่ใหญ่อะไรแต่ว่าจำนวนทรายมหาศาลที่มาสืบเนื่องกันเลยเป็นถนนเส้นยาวๆว่างั้นเถอะจิตทั้งหลายเหล่านี้ก็เหมือนกันเป็นของเล็กๆน้อยๆเป็นของสั้นเป็นของนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดเหมือนกับกระแสเขาว่างั้นเถอะ มันสืบเนื่องอย่างรวดเร็วเป็นต้นเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นเป็นของยาวทีนี้ยาวเนี่ยนะสัตว์ทั้งหลายรู้แต่ก่อไม่รู้ดับรู้แต่ก่อไม่รู้ดับ ถามว่ารู้ก่อนี่รู้ยังไง รู้ดับนี่รู้ยังไง ก่อก็คือสมุทัยสัจนะรู้ก่อก็คือมองเห็นก็กำหนัดและเพลิดเพลินเป็นต้นก็ก่ออันต่อไปถ้าดับล่ะถ้าละความกำหนัดและความเพลิดเพลินในสิ่งเหล่านี้ก็เป็นข้อปฏิบัติเพื่อความดับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นพระอริยะทั้งหลายก็ปฏิบัติเพื่อดับ ปุถุชนทั้งหลายก็ปฏิบัติเพื่อก่อก็แตกต่างกันไป เพราะว่าปุถุชนอะไรก็บอกว่าปุถุชนก็บอกว่าโอ้โหมันน่าจะดูมีตาแล้วก็ไปเห็นสิ่งที่เจริญเจริญขึ้นต่อไปเนี่ยนะไหนๆก็มีตาแล้วควรไปเห็นโน่นเห็นนี่ดูนั่นดูนี่ก็ยินดีในการก่อว่างั้นนะ นักเที่ยวทั้งหลายแหละเนี่ยก็จะยินดีในการก่อ ผู้ที่พิจารณาจักขุโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นเนี่ยทำปริญญาในจักขุพวกนี้ในยินดีในการดับ นั้นก็จะแตกต่างกันมหาศาลใช่ไหม ก็บอกว่า ปุถุชนทั้งหลายเนี่ยเป็นประเภท ปฏิบัติตามกระแสเรียกว่าอนุโสตคามีเนี่ยนะปฏิบัติตามกระแสพอเห็นแล้วก็ไหลไปตามกระแสไปส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลายก็เป็นประเภทปฏิโสตคามีเป็นผู้ที่ปฏิบัติทวนกระแสทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยไม่ตามกระแสและไม่ทวนกระแสเพราะอะไร ขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้วก็เป็นพราหมณ์เลยไม่ตามกระแสไม่ทวนกระแสสักอย่างเลย ถ้าเกิดการใคร่ครวญประมวลสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะจักขุเป็นจักขายตนะรูปเป็นรูปายตนะ จิตเห็นเป็นมนายตนะธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกันเป็นธรรมายตนะ เมื่ออายตนะทั้งหลายเหล่านี้มาประชุมรวมกันอย่างนี้แหละการแลตรงแลซ้ายแลขวาเป็นต้นจึงปรากฏ อายตนะทั้งสี่ประชุมกันเห็นเกิดขึ้นแล้วจะมีอัตตาหรือสัตว์บุคคลที่ไหนไปเห็นเล่า เคยได้ยินว่าเอ่อเราเมื่อกี้ก็บอกว่าเออแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่มีความมั่นคงถาวรอะไรเลยนะ เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดด้วยปัจจัยแล้วไม่มีความมั่นคงถาวรด้วย นี่ถามว่าเคยได้ยินไหมพระพุทธเจ้าอุปมาจักขุเหมือนอะไร อุปมารูปทั้งหลายเหมือนอะไร ก็บอกว่าจักขุนี่นะเป็นถ้าจักขายตนะอายตนะภายในเหมือน เรือนว่างเรือนว่างเรือนว่าง สีทั้งหลาย คือรูปายตนะทั้งหลายก็เหมือนกับ โจรปล้นเอ๊ะเห็นของงามๆเนี่ยถามว่าถูกปล้นหรือยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วเอ้าเห็นของไม่งามล่ะ
เหมือนกัน
ก็ถูกปล้นอีกอ้าวเห็นของทั่วไปอ่ะ
ก็โดนอีก
ก็โดนอีก ก็บอกว่าถ้าเห็นของงามเนี่ยนะราคะเกิดอ้าวราคะก็ก็บอกว่าสีงามๆเอาราคะไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ถูกปล้นกุศลไปแล้วขณะที่ราคะเกิดนะนะ
สวยมากปล้นมาก
อ่าถ้าสวยมากปล้นมากสวยน้อยปล้นน้อยนะ ไม่สวยเลยยังปล้นเลยอ่ะกินนะ <laughs> ก็ใช้อีกก็ปล้นอีกนั่นแหละก็ถูกปล้นอีกนั่นแหละสรุปแล้วอายตนะภายนอกเนี่ยปล้นหมดเลยสุภานิมิตเนี่ยนะในรูปารมณ์ที่น่าปรารถนาก็ปล้น ราคะเกิดถ้าปฏิฆานิมิตอ้าวก็ถูกปล้นอีกอ่ะอุเบกขานิมิตก็ถูกปล้นอีก มันทำไงดีกันนี่ ว่าอายตนะภายในเหมือนเรือนว่างอายตนะภายนอกเหมือนโจรปล้นเนี่ยนะถ้าใครปรารภลักษณะนี้บ่อยๆก็บอกว่าถ้าจะเห็นอะไรสักอย่างอาจจะถูกปล้นอะไรอีกเนาะเหมือนกันนะนะ ก็บอกว่าถ้าตัณหาเกิดเนี่ยนะ ถูกปล้นสมถะไป ถ้าโทสะเกิดถูกปล้นศีลไปถ้าโมหะเกิดปัญญาเนี่ยถูกปล้นไปแล้วนะนะเพราะฉะนั้นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาถูกปล้นไปเมื่อรูปายตนะทั้งหลายปรากฏเกิดขึ้นเนี่ยนะ เคยมีอายตนะอะไรบ้างที่ไม่ถูกปล้นเลยนะกุศลจิตเกิดกับศีลนั้นๆเนี่ยนะนึกออกไหม แต่ต้องเข้าใจกุศลให้เพียงพอก่อนนะอะไรคือกุศลก่อนทานศีลภาวนาเนี่ยนะอ่ะนะเอาเอาง่ายๆ เราเห็นกันทั้งหลายเนี่ยนะ เราปรารภที่จะให้อะไรสักอย่างหนึ่งไหมอันนั้นขณะนั้นไม่ถูกปล้นนะนะกุศลจิตเกิดใช่ไหมปรารภที่จะให้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ปรารภการสังวรขึ้นสักครั้งหนึ่งไหมถ้าปรารภการสังวรเกิดขึ้นก็ไม่ถูกปล้นเพราะเป็นไปกับ ศีลหรือถ้าปรารภว่าเออภาพที่เห็นเนี่ยนะเป็นอารมณ์ของสมถะอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นเพื่อจะให้สมาธิเกิดขึ้นเนี่ยนะสมถะเกิดขึ้นจิตจะได้ไม่ถูกปล้นน่ะหรือปรารภสิ่งทั้งหลายเหล่านี้โดยเป็นอารัมมณปัจจัยของปัญญาเนี่ยนะปัญญาวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะทำปริญญาในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้เลยเพื่อที่จะได้ไม่ถูกปล้นเนี่ยนะบ่อยไหม เพราะงั้นก็วันหนึ่งก็เสียไปหลายนะแต่ดีนะปล้นผลบุญผลบาปกรรมและผลของกรรมเนี่ยนะถ้าปล้นตะตังแล้วหมดไปเยอะเห็นทีถ้าเสียบาทหนึ่งต้องไปโอ้ยากจนกันเต็มแถบๆกันหมดเลยนะ
ท่านเปรียบเรื่องอินทรีย์สังวรนี่นะครับท่านเปรียบเหมือนปิดประตู ทวารต่างๆไม่ให้โจรเข้ามาปล้น โจรมาปล้นทรัพย์ทรัพย์คือกุศล ท่านบอกว่าอินทรีย์สังวรเหมือนปิดประตู
ท่านผู้ที่จะมีอินทรีย์สังวรเนี่ยนะก็ตั้งหิริและโอตตัปปะอย่างแรงกล้ายามเมื่อตามองเห็นเหมือนกันเถอะถ้าตั้งหิริโอตตัปปะไว้อย่างแรงกล้าจริงๆจึงจักไม่ถูกปล้นเนี่ยนะแต่ถ้าไม่ตั้งหิริโอตตัปปะไว้อย่างแรงกล้าจริงๆหมดเนื้อหมดตัวหมดละ
ก็เปิดประตูให้ปล้นเลยอ่ะ
เปิดประตูยินดีมาเลยมาเลยรีบมาเลยนะ
จะไปเหลืออะไรครับ
นั่นแหละและอย่างหนึ่งก็เท่ากับยินดีถูกปล้นเชื่อไหมว่าถ้าราคะเกิดเนี่ยนะถูกปล้นอะไรรู้ไหม ราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าถูกปล้นขนาดนั้นนะถ้าจุติระหว่างนั้นนะสุคติภูมิเนี่ยถูกปล้นไปหมดแล้ว ความเกิดเป็นมนุษย์ก็ถูกปล้นไปเมื่อราคะโทสะโมหะเกิดถ้าจุติระหว่างนั้นนะ ถ้าหากว่าโทสะเกิดระหว่างนั้นก็สุคติภูมิก็ถูกปล้นไปอีกถ้าโมหะเกิด สุคติภูมิทั้งหลายก็ถูกปล้นไปอีกเนี่ยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุแห่งสุคติทั้งหลายไม่มีแล้วในขณะนั้นเพราะฉะนั้นสุคติทั้งหลายก็เลย ถูกปล้นไปหมดเลยเนี่ยนะ
มันปล้นจริงๆนะแปลกจริงปล้นจริงๆปล้นหมดตัว
ไม่ใช่ว่ารักษาตัวก็ยังไม่ได้เลยนะ
ปล้นหมดเลย
ปล้นสุคติหมดเลยอ่ะ
อย่างสมมติว่าถูกอกุศลปล้นนะฮะเราจะไปเกิดเป็นคนจนเลยอย่างนี้ไหมเห็นชัดเจนเลยถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีอะไรสมบัติไม่ไม่ไม่มีสมบัติอะไรเลย
ไม่มีติดตัวไปเลยนะ ใช่ไหม
ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกเลวร้ายใหญ่เลยมันปล้นจริงๆ
ก็ไปหมดเลยนะ หมดเนื้อหมดตัวจริงๆเลยนะแต่ก็ยินดีนะ
เข้าใจเปรียบนะฮะ เข้าใจเปรียบว่าไอ้อายตนะภายนอกเหมือนโจรเข้ามาปล้นเนี่ยเปรียบ
ทีนี้ถ้าวิญญาณเนี่ยนะจิตเห็นมนายตนะนะธรรมชาติของจิตเนี่ยพระผู้มีพระภาคอุปมาเหมือนอะไร มนายตนะเนี่ยนะถ้าพูดถึงอายตนะภายในก็คือเป็นเรือนว่างเหมือนกันอ่ะธรรมายตนะก็เหมือนกับโจรอีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าถ้าโดยขันเนี่ยนะไอ้จักขุวิญญาณเนี่ยนะ ถ้าย้อนไปที่ขันคืนเนี่ยรูปขันเนี่ย จักขุก็เป็นรูปขันสีที่เห็นก็เป็นรูปขันขันทั้งหลายเหล่านี้เหมือนอะไร ฟองน้ำนะเหมือนฟองน้ำหรือเหมือนโรงพยาบาลก็ได้งั้นนะ เวทนาขันเหมือนกับ
ต่อมน้ำ
เหมือนกับต่อมน้ำหรือความไข้ว่างั้นเถอะถ้าคนไข้นะเวทนาขันน่ะ รูปขันเหมือนโรงพยาบาลเวทนาขันก็เลยเหมือนกับคนไข้ สัญญาขันสัญญาขันเหมือนกับ พยับแดดเหมือนกับพยับแดด หรืออีกในหนึ่งเนี่ยนะสัญญาขันเหมือนกับ สมุฏฐานของความไข้ว่างั้นเถอะสมุฏฐานของความไข้ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็น สังขารขันธ์สังขารขันธ์เหมือนกับ ต้นกล้วยนะเหมือนกับต้นกล้วยหรือเหมือนกับอาหารแสลง อาหารแสลงอาหารแสลง วิญญาณขันธ์เหมือนกับ นักมายากลนักมายากลนะคนหลอกลวงว่างั้นเถอะ หรืออีกในหนึ่งเหมือนกับคนไข้ว่างั้นนะถ้าพูดโดยโรงพยาบาลนะรูปขันธ์เหมือนโรงพยาบาลเวทนาขันธ์เหมือนความป่วยไข้สัญญาขันธ์เหมือนกับสมุฏฐานแห่งความไข้สังขารขันธ์เหมือนกับอาหารแสลงวิญญาณขันธ์เหมือนกับคนไข้